วันนี้ก็เป็น วันพระนะ แรม 15 ค่ำ เดือน 4เป็นวันของการ ฟังธรรม การฝึกฝนพัฒนาตัวเอง สิ่งข้างขึ้นข้างแรมนี่ ก็ดูยากเหมือนกันนะ สมัยก่อนดู พ่อแม่ปู่ย่าตายายอย่างนี้ ท่านจะมี รู้วันศีลวันพระของท่าน พอถึงวันศีลวันพระที่ท่านก็บอกให้ ไปเก็บดอกไม้มาบูชาพระแล้วนะ เย็นมานี่ก็บอก ไปเก็บดอกไม้มาบูชาพระน้อยนะ ท่านก็จะมา อยู่หน้าหิ้งพระ สวดมนต์แล้วก็ เอา ดอกไม้ ขึ้นบูชาพระนะ ทุก8 ค่ำ 15 ค่ำ ท่านจะทำให้เห็นเป็นตัวอย่าง ซึ่ง เด็กรุ่นใหม่ก็จะ งงๆหน่อย ไม่ค่อยรู้จักข้างขึ้นข้างแรมสักเท่าไหร่ แต่ถ้า ผู้ที่ ท่านคอยสังเกตคอย ให้ความสนใจในเรื่องนี้ท่านก็จะจำได้ดีนะ ในเรื่องของวัน สำคัญอย่างนี้นะ อันนั้นก็อาทิตย์ละครั้งแหละ ที่ญาติโยมก็ไปอยู่วัดอยู่วากัน ฝึกหัดขัดเกลากัน อันนั้นก็ต้องผ่าน อุปสรรค ปัญหาอะไรต่างๆ คนที่สละตัวเองมาอยู่วัดได้เนี่ยก็ต้อง มีความเด็ดเดี่ยวนะมีความกล้ามีความ มุ่งมั่นแหละ อย่างน้อยก็ ชนะใจตัวเองได้ ฝึกออกจาก ความคุ้นชินเดิมๆออกจากบ้านจากช่องจากลูกจากหลานจากทรัพย์สมบัติศฤงคาร อะไรต่างๆที่มันคอยดึงผูกรัด ติด ตึงเราไว้ นั้นพระพุทธเจ้าในก่อนที่ท่านจะตรัสรู้นี่ท่านก็ ทรงเอาชนะพญามาร ในใจของท่านนี่แหละนะตั้งแต่ ตัดสินใจออกจากรั้วจากวังไป ดำเนินออกบวชนะ ท่านยังมีเยอะกว่าพวกเรานะ ท่านก็ยังตัดสินใจออกจาก สิ่งเหล่านั้นได้ ดังนั้นนี่ การ ชนะพญามารนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ซึ่ง ถึงพญามารนี่ก็ มีอยู่หลักๆอยู่5ตัวด้วยกันนะ เขาเรียกว่ามารห้า มารคืออะไร มารก็คือสิ่งที่มันคอยขัดขวาง คนเราไม่ให้ รู้หรือว่า เสร็จ ในการทำความดี งั้นทุกคนก็จะมีมารกันคนละอย่างคนละอย่าง ประชากรบนโลกใน 7,500 ล้าน 8 คนนี่นะ ก็จะมีความทุกข์กันคนละอย่าง มีมารกันคนละอย่าง แต่ว่าทุกคนนั้นก็ต้องเจอกันทั้ง5อย่างนี้นะ มีอะไรบ้างก็มีกิเลสมารนะ